ครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมพี่วุฒินะครับ ใน เช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในท่ามกลางวิกฤต ในปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่ เป็นประโยชน์สิ่งที่สามารถที่จะ ช่วยให้พวกเราทุกๆท่านนะครับ ฟันฝ่าวิกฤต ในสถานการณ์แบบนี้ไปได้ก็จะนำมาบอกกล่าวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใน วันนี้นะครับสิ่งที่อยากจะมา เล่าสู่กันฟังก็คือ มีหนังสือด่วนที่สุดของ สำนักบริหารการคลังของท้องถิ่น กลุ่มงานการจัดสรรเงินอุดหนุนแล้วก็การพัฒนาระบบงบประมาณ ที่ หนังสือมทศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสองทับบแหวนหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเนื้อหาสาระของหนังสือนะครับที่บอกว่าคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุในภาครัฐ กรมบัญชีกลาง ได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่กคครับหรือว่ากวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสองทับบแหวนหนึ่งหนึ่งห้าลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม เรื่อง การดำเนินการกรณีการจัดซื้อยา เวชภัณฑ์ที่ ไม่ใช่ยาหรืออุปกรณ์การแพทย์ หรือการจัดจ้าง เพื่อให้ได้มาซึ่ง พัสดุสำหรับการป้องกันควบคุม หรือรักษาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ในเนื้อหาสาระบอกว่า กรณีที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นกรณีที่จำเป็น เร่งด่วน เป็นผลให้การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเวชภัณฑ์ที่ ไม่ใช่ยาหรืออุปกรณ์การแพทย์หรือการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุสำหรับการป้องกัน ควบคุมหรือการรักษานั้น ไม่สามารถดำเนินการตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตามปกติ ได้ทัน ซึ่งหากดำเนินการล่าช้าอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อสาธารณะและก็ระบบเศรษฐกิจโดยรวม จึงกำหนดแนวทางการดำเนินการในกรณี นี้ให้หน่วยงานของรัฐถือปฏิบัติ แล้วก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็พิจารณาแล้วเห็นว่า เพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นไปอย่างถูกต้องสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีหนังสือแจ้ง ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ทราบถึงแนวทางการดำเนินการกรณีการจัดซื้อยา เวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาหรืออุปกรณ์การแพทย์หรือการจัดจ้างเพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุสำหรับการป้องกันควบคุมหรือรักษาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็แจ้งให้ทราบกันหนังสือฉบับนี้นะครับลงในเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ ในเนื้อหาสาระนะครับ ในเนื้อหาสาระของหนังสือของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐในกรมบัญชีกลาง บอกว่า โดยรัฐบาลเนี่ยได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร อันเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า จึงมีความจำเป็นเร่งด่วนในการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ การแพร่ระบาด ของโรคดังกล่าว คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พิจารณาแล้ว เห็นว่ากรณีที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน เป็นผลให้การดำเนินการจัดซื้อยา เวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาหรืออุปกรณ์การแพทย์ หรือการจัดจ้างเพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุ ที่ใช้ในการป้องกันควบคุมหรือรักษาโรคนั้น ไม่สามารถดำเนินการตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตามปกติได้ทัน ซึ่งหากดำเนินการล่าช้าอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อสาธารณะและระบบเศรษฐกิจโดยรวม ดังนั้น เพื่อให้การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นไปอย่างคล่องตัวและก็ทันต่อสถานการณ์ ก็อาศัยอำนาจตามมาตราที่ ยี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็กำหนดแนวทางในการปฏิบัติ แบบนี้นะครับ หนึ่ง การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุสำหรับการป้องกัน ควบคุมหรือรักษาโรคโควิด สิบเก้า ในแต่ละครั้ง ทุกวงเงิน ถือเป็นกรณีจำเป็นเร่งด่วน จึง ยกเว้น ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวง กำหนดวงเงินการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจง วงเงินวงเงินการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่ทำข้อตกลงเป็นหนังสือ และวงเงินการจัดซื้อจัดจ้างในการแต่งตั้งผู้ตรวจรับพัสดุพศสองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบที่เกี่ยวข้อง โดยให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยดำเนินการตามข้อที่เจ็ดสิบเก้าวรรคสอง แห่งระเบียบ การกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และให้เจ้าที่ที่ผู้รับผิดชอบให้เจ้าที่หรือผู้รับผิดชอบในการปฏิบัติงานนั้นดำเนินการไปก่อนแล้วรีบรายงานขอความเห็นชอบต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ และเมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐให้ความเห็นชอบแล้วให้ถือว่า รายงานดังกล่าวเป็นหลักฐานการตรวจรับโดยอนุโลม เนี่ยในข้อที่เจ็ดสิบเก้าวรรคสอง ในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง ในข้อที่เจ็ดสิบเก้าวรรคสองเนี่ยนะครับบอกว่า การซื้อหรือการจ้างนะครับในกรณีที่ความจำเป็นเร่งด่วนที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดหมายเอาไว้ก่อนและไม่อาจดำเนินการตามปกติได้ทันเนี่ย ในวรรคสองบอกว่าให้เจ้าที่หรือผู้รับผิดชอบในการปฏิบัติงานนั้นดำเนินการไปก่อนแล้วรีบรายงานขอความเห็นชอบต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ และเมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ให้ความเห็นชอบแล้วให้ถือว่ารายงานดังกล่าวเป็นหลักฐานการตรวจรับโดยอนุโลมนี่มาตราที่ ข้อที่เจ็ดสิบเก้าวรรคสองของระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับท่านที่ยังไม่มี ตัวบทของระเบียบกระทรวงการคลังฉบับนี้นะครับก็ เข้าไปดูในใต้ผมจะเอาลิงก์ไปไว้ที่ใต้ใต้ คลิปนี้นะครับ ท่านก็เข้าไปดูในลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้หรือท่านจะ add ไลน์เข้ามาเพื่อที่จะขอเป็นในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ในระเบียบตรงนี้ก็ได้นะครับ add ไลน์ไปที่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม เก้า สาม สอง สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม เก้า สาม สอง สาม ห้า ครับทักมาว่าขอระเบียบกระทรวงการคลังนะครับผมจะส่งให้ท่านทางไลน์ ดูต่ออีกนิดนึงครับ ใน ข้อที่สองของแนวทางการปฏิบัตินะครับบอกว่า ข้อที่สองเนี่ยการดำเนินการตามข้อหนึ่ง หากมีความจำเป็นต้องจ่ายเงินค่าพัสดุล่วงหน้าให้กับผู้ขายหรือผู้รับจ้างก็ให้ยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบ ข้อที่แปดสิบเก้าวงเล็บสี่ โดยให้จ่ายได้ตามเงื่อนไขที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างกำหนด และยกเว้นการวางหลักประกัน การรับเงินล่วงหน้าตามระเบียบข้อเก้าสิบเอ็ด ข้อที่แปดสิบเก้าวงเล็บสี่ บอกว่า แปดสิบเก้าวงเล็บสี่นะครับ บอกว่าการซื้อหรือการจ้างโดยวิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไปวิธีคัดเลือกหรือวิธีเฉพาะเจาะจงนอกจากกรณีตามมาตราที่ห้าสิบหกวรรคหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บขอไข่ ให้จ่ายเงินได้ไม่เกินร้อยละ สิบห้านะไม่เกินร้อยละสิบห้านะครับ ของราคาซื้อหรือราคาจ้าง แต่ทั้งนี้ จะต้องกำหนดอัตราค่าพัสดุที่จ่ายล่วงหน้าไว้เป็นเงื่อนไขในประกาศและเอกสารเชิญชวนหรือหนังสือเชิญชวนแล้วแต่กรณีด้วย แล้วข้อที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่เก้าสิบเอ็ดก็บอกว่าการจ่ายค่าพัสดุล่วงหน้าตามข้อที่แปดสิบเก้า วงเล็บหนึ่ง สองและสามไม่ต้องเรียกหลักประกันส่วนการจ่ายค่าพัสดุล่วงหน้าตามข้อที่แปดสิบเก้าวงเล็บสี่ เนี่ยที่เกี่ยวข้องคือวงเล็บสี่นี่แหละผู้ประกอบการที่เป็นคู่สัญญาจะต้องนำ พันธบัตรรัฐบาลไทยหรือหนังสือค้ำประกันหรือหนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารในประเทศมาค้ำประกันเงินที่รับล่วงหน้า ไปนั้น และให้หน่วยงานของรัฐคืนหนังสือค้ำประกันดังกล่าวให้แก่คู่สัญญาเมื่อหน่วยงานของรัฐได้หักเงินที่ใช้จ่ายล่วงหน้าจากเงิน ได้หักเงินที่ได้จ่ายล่วงหน้าจากเงินค่าของหรือค่าจ้าง ในแต่ละงวดครบถ้วน ทั้งนี้ให้ดำเนิน ให้กำหนดเป็นเงื่อนไขไว้ในสัญญาด้วย ครับ แล้วแนวทางนี้นะครับแนวทางในการปฏิบัตินี้เนี่ย ให้ใช้ได้จนกว่าจะมีประกาศยกเลิก สถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับก็ เป็น หนังสือที่เป็นแนวทาง ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้ในการปฏิบัติให้เกิดความคล่องตัวในการ ทำงานเพื่อให้การปฏิบัติงานนั้นทันต่อเหตุการณ์ทันต่อสถานการณ์นะครับ นี่คือแนวทางในการปฏิบัติในกรณีที่การจัดซื้อยาเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้นะครับ ท่านกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับมีข้อมูลข่าวสารดีๆที่เป็นประโยชน์ก็จะมาอัพลงใน YouTube ให้ท่านได้ติดตามนะครับ รวมไปถึงท่านที่ต้องการไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นเอกสารหลักฐาน ประกอบการดำเนินการของท่านนะครับถ้าท่านหาในเว็บไซต์ไม่เจอท่านเจอคลิปท่านสะดวกช่องทางที่จะแอดไลน์เข้ามาขอ หนังสือตัวที่ผมเล่าให้ท่านฟังอยู่เนี่ยก็แอดไลน์เข้ามาที่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม เก้า สาม สอง สาม ห้า แล้วส่งให้ท่านทางทางไลน์นะครับเอาละครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝาก กด แชร์ กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ วันนี้คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ